สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ อัปเดตหน้างานช่วงบ่ายของช่างเทอดช่างซักเนาะค่ะ อันนี้ก็เทแผงตัวนี้ก็เทตอนเช้าเนาะค่ะ เทเมื่อเช้านี้ไป 11 แผงเนาะค่ะ ก็เหลือ 7 เนาะค่ะ อันนี้ก็แกะแบบออกไป แล้วก็จะไปประกอบต่อไปอีกนะคะ เหลืออีก 7 แผงนะคะเนาะ พอดีถึงรั้วบ้านของพี่ลอมเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็ช่างก็ลุยเทคาน 3 วันแล้วเนาะค่ะ ลุยเทคานให้เสร็จนะคะ เพื่อจะได้ไล่ฉาบแผงไส้ไล่ฉาบแผงกำแพงเนาะค่ะเนาะไล่ฉาบแผงกำแพง นะคะ เพราะว่างานจะได้เดินได้ไวเนาะค่ะ เพราะว่าเทคานไว้หมดแล้วเนาะค่ะ ทีนี้ก็จะได้ไล่ฉาบทีเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็มาทำกับ ช่างซักช่างเทิดนะคะ ก็ให้เด็กๆหยุดงานก่อนนะคะ เดี๋ยวมาลุยงานฉาบพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ บรรยากาศช่วงบ่ายก็ ไม่ร้อนเท่าเมื่อเช้านี้นะคะ บรรยากาศช่วงบ่ายก็กำลังดีเลยค่ะ แต่ว่าช่างก็เที่ยวตูดแต่น้ำสระเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า แดดไม่แรงแต่ว่ามันเอาเพิ่นว่าเอาค่ะเอา <laughs> นี่ค่ะ ช่างเพิ่นก็เริ่มเทแล้วค่ะ เข้าแบบเรียบร้อยก็เริ่มเทแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็เทไปแล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะค่ะ เทไปแล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ได้3แผงแล้วค่ะ ก็เหลืออีก3แผงก็เสร็จแล้วเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เทเสร็จแล้วก็ได้กลับบ้านนะคะ ไปลุยงาน ไถนาต่อนะคะ ไปลุยงานไถนาต่อ ค่ะ เพราะว่าได้ไถแต่ตอนเย็นเนาะค่ะ ไถแต่ตอนเย็นกลางวันก็ มา ทำงานเนาะค่ะ ตอนเย็นก็ไปไถนา ลุยไถนาเนาะค่ะ เพราะว่า ช่างเทิดยังไม่ได้หว่านข้าวเลยนะคะ เพิ่นสิเฮ็ดนาตมนะคะ เพิ่นก็เลยยังไม่ได้หว่านเนาะค่ะ รอน้ำฝนมาแล้วค่อย ปั่นหว่านนาตมเลยนะคะ เพิ่นว่าทำนาตมรักษาหญ้าได้ดีกว่าทำนา ผงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยว่าจะหว่านนาต้มนะคะ อันนี้ก็ลุยเทคานมา ลุยเทคาน ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ลุยงานเทคานใกล้เสร็จแล้ว โอเคค่ะ ดูบรรยากาศการทำงานแล้วก็ ดูบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะค่ะ รอบๆบ้านสวน ของพี่ยูโรไปด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเดินไปดูก่อนเนาะคะว่า พี่มนเรียกอะไรเนาะค่ะเนาะเรียกให้ไปเอาอะไรเนาะค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูก่อนได้ยินแต่อะไรมะเขือมะเขือนี่แหละเนาะค่ะ โอ้โหชะอมชะอมพี่ยูโรค่ะยอดสวยมากเนาะค่ะแตกเต็มต้นเลยเนาะค่ะชะอมพี่ยูโร โอ้โหยอดขาก็โหกำลังขึ้นเต็มเลยเนาะค่ะ กำลังงามเลยค่ะ อันนี้คือขาขึ้นใหม่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ พี่มน อ๋อ พี่มนเรียกมาเอามะเขือเนาะค่ะ พอดีมะเขือพี่ลอมนะคะ สองต้นลูกเยอะมากเลยเนาะค่ะ เกือบครึ่งกระต่าเนาะค่ะ ลูกใหญ่อวบนะคะ ค่ะ เอาไปซุปนี่ โอ้ย เป็นตาหวานแซ่บคักเนาะค่ะ เพราะว่ามันเยอะเนาะค่ะ พี่มนก็เลยแบ่งให้หนู แบ่งให้น้องตั้นไปทำอาหารมื้อเย็นด้วยนะคะ ทำอาหารมื้อเย็น เอาไปซุปนะคะ ไปซุป ซุปใส่ ซุปเสิร์ฟปลาทูนะคะเนาะ ใส่ปลาทูเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ มะเขือลูกใหญ่มากเลยเนาะค่ะ สองต้นได้เยอะเลยค่ะ สองต้นได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มาดูงานด้านของช่างเทิดช่างศักดิ์เนาะค่ะ ว่าถึงไหนแล้วเนาะค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ เทเสร็จแล้วเนาะค่ะ เทเสร็จแล้วช่างว่าเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ช่างเทิดก็กลับไปก็จะไปไถนาต่อนะคะ ก็จะไปไถนาต่อนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลุยงานฉาบใหม่อีกเนาะค่ะ ลุยงานฉาบอย่างเดียวค่ะพรุ่งนี้ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ทุกๆท่าน คิดสิ่งใดสมดังปรารถนาค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ